เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าป่านะ เป็นคนจรสักหนึ่งวัน หาถ้ำลง ไม่น่าโดน เจอวัวอีกละ ช่วงนี้เจอบ่อยเยอะด้วย ชิบหาย โอ้ผมเห็นหมีมาหลายวันแล้วนะ คือตอนนี้อยากเจอมาก เพราะว่าต้องการขนมัน ขนหมีเอามาห่ม มึงเสร็จกูแน่ กูจะปล่อยมึงไปก่อน เจอละเจอละ น่าจะลงได้ผมว่า ถ้ามันเป็นถ้ำนะ ไม่ใช่วะ ถึงมันจะใกล้มืดแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เจออยู่ดี ผมคิดว่าผมจะกลับบ้านแล้วไปหาอีกที่หนึ่งดีกว่า เกือบแตก จะกลับบ้านก็ห่างไกล งั้นไปต่อเลยดีกว่า ไข่นกอะไรวะ เยอะใช่ไหม หมอกหนาแบบ โอเค ตอนนี้เราได้พบสิ่งที่เราต้องการแล้ว ในถ้ำนี้ค่อนข้างที่จะอันตราย เนื่องจากอาจมีหมีที่แอบตุ๋ยเราได้ กูปักไฟไปก่อนเลย โอ้โห ลึกซะไม่น่าลงเลย เฮ้ย เกือบตาย โอเค เราเจอแร่ชนิดแรกแล้ว คงต้องปีนขึ้นไปเก็บ ไม่มีอะไรละ คือแบบ กูสาดลงมาตั้งลึก ไม่มีอะไร มีแค่ฝนที่ตก ไปกันเถอะ ก่อนสายลมจะโรยรา มืดอีกแล้ว โอ้โห ถ้าที่ผมดูจากด้านบนเมื่อกี้ไม่น่าจะมีจุดไหนเลยที่จะเป็นถ้ำให้เราได้ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ก็ไม่ใช่อีกอยู่ ผมเจอหลุมศพ นอนที่นี่สักคืน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน อ๋อ ได้ลูกดอก เสือกับหมาป่าเหรอ กูโดนอีกแล้ว เฮ้ย กูไม่เกี่ยวนะ เนื้อที่ขังไว้มันยังอยู่แล้ววะเนี่ย <laughs> ถึงทุกวันนี้อ่ะ สองเหลือสองตัว ได้อันนี้ แล้วก็ลูกดอก ลูกศร ลูกอะไรไม่รู้ หมีเยอะว่ะ โอ้โห โอ้ โอ้ no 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 ใจเย็นหมอ ไอบ่ได้มายุ่งกับยู ไอเจอฐานละ ตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบ ผมหวังว่าถ้ำนี้จะเป็นคำตอบให้กับผม ใจเย็นก่อน ค่อยๆลง เชี่ย มันจะเจอเหล็ก แต่ว่าผมไม่กล้าลงว่ะ โยนไก่ไปล่อก่อน โอเค ไม่มี เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นมัน มันอยู่นั่น